สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะก็ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชคค่ะมึงได้มิตรดีตัวเด็ดตัวดังเนาะค่ะทางช่องแม่หมูก็จะไปสืบเสาะหาเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเพื่อจะเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะค่ะ แนวทางเมื่อนี้เนาะค่ะเป็นแนวทางของปูแดงเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ปูเพิ่นให้เลขวิ่งมาเนาะค่ะวิ่ง8ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่หมูก็เลยได้มาตามเบิ่งเนาะค่ะว่างวดนี้งวดวันที่2พฤษภาคมพศ2565ปูเพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปนำกันเลยค่ะ
ครับปู
เลขวิ่งเลย
ค่ะกราบนมัสการ
ครับ
เออเลขวิ่ง
เจ้าค่ะ
ครับมาตามแนวทางน้ำปูนี่แหละครับปู
วิ่งนี่มีแต่เจ็ดตัวแล้ว
บอปู เจ็ดตัวเดียวบองวดนี่ปู
ตัวเดียวนะ
ครับงวดที่แล้วปูคือว่าเลขวิ่งนี่คือแม่นแต่ปู
เจ็ด
ได้แปดตัวเดียวบอปู
เลยเดียวได้แปด
แปดตัวเดียว ครับโอ้
มันมีเจ็ดกันล่ะ
งวดนี้คือเจ็ดตัวเดียว ครับ บนล่างเลยบอปูเจ็ดนี่
จะกันไว้แล้วบนล่างเนาะ
บนล่างเนาะปูเนาะโอ้ครับปู
มันได้ตั้งหนึ่งจำได้ตั้งหนึ่ง
ครับแล้วปูจับคู่เห็นน้ำเนี่ยบอครับ
27
27ตัวเดียว ครับตัวไหนปู27ตัวเดียวบ่ครับหรือตัวใด
กับ7
27กับ97โอ
อืม้
กับ
ก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
บ่หลายตัวปู กลับน้ำบ่ปู
สิบ่กลับดู กลับจังน้อย
<laughs> กลับจากหน้อยนะปูเนาะ
ค่ะ
กลับจังน้อยเอา
ครับ ผู้ใดทุนหน่อยก็ตรงๆเลยนะปูเนาะ27 97โอ้ครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับปูกะให้วิ่ง8ตัวเดียว งวดนี้กะปูว่า7ตัวเดียวพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่างวดนี้เน้นให้7ตัวเดียวเนาะปูเนาะบนล่าง
เจ็ดตัวเดียว
7ตัวเดียวครับท่านผู้ชม
ไปคือกันนี่
อ่า
อยู่โรงพยาบาลเขาก็บอกคือกัน
อืม
ซุ่มหนึ่ง
มันปูไปโรงพยาบาลนำบ่
ปูไปปล่อยโรงพยาบาล
บ่ เขาก็บอกของเขาเขาก็ได้คือกัน
<laughs> โอ้
อืม
แต่ว่าของเขานี่ แน่นอนครับเขาว่าแต่ว่ามัน
เออ
เขาจะ
เรียนว่า บ่ายสองต้องบอก
โอ้
อืม
เอามื่อเจ้าซื้อไส ซื้อนำพี่น้องกันซื้อได้
โอ
อื้ ม
ครับปูอืม
เขาก็ได้เขา ก็จับมา ตัวเดียวคือกันได้เก็บคือกันอยู่
เลขเจ็ดที่กันงวดนี้
อยู่ใต้บ่ใต้บ้าน
ไส้ว่านโอ
อืม
ไปคุย้กัน
ครับปู
อืม
เขาไปเข้าหัวเขาเนาะ
อ่ะกระตรงกับเลขปูเลย
เออคุยกัน
<laughs>
เมื่อไรก็ไปคุยแต่กันเรียนแต่เรื่องเด็กกัน
โอ
<laughs>
้ครับปู
แนวมันอยู่ไกลกันเนาะ
เอาปูเราได้
ครับ
ค่ะ
ถามเลยงวดนึงเราได้วิ่งของเราใส่
โอ้ปูงวดเมื่อกี้นี่ก็วิ่งแปดมันบ่ปู
เออแบบ
โอ้ครับ
ปู่ถูกบ่ค่ะ
ถือรู้
อืม
ถือหมื่น
อืม
12,000
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ
แต่ลางเที่ยก็ได้หลายลางเที่ยก็ได้น้อย
ครับ
อืม
อืม
ต่อวิ่งมาจากปีแล้วจากเดือนห้าต่อเนาะ
อ่า
เลขวิ่งเราบ่ค่อยพลาดหรอก
อืม
ปูเลขวิ่งนี่เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ปู
เฮ้ย มันจักปีแล้วเนาะ ซื้อรถคันนี้มาจักปีแล้ว
โอ้
ได้งานรถเงิน
โอ้
รถ
อืม
ข้อยมีเงินอยู่10,000ข้อยมี
<laughs> ตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มาบ่ปู
เงินหมื่นเดียว
โอ้
เงินข้างของข้อย
ครับ
ข้อยไปซุมมาได้เขาก็ ท้วง
อืม
คือบ่ขี่รถปิกอัพ ก็คือบ่ซื้อปิกอัพขี่แหน่
ครับ
ข้อยบ่มีเงิน
ครับปู
ฮ้วย ผู้บ่มีเงินผู้ใดสิมีเงิน
อืม
<laughs>
เพราะมันบ่มีเฮ็ดจั่งใด
ครับ
ก็เลยเหลือเงินอยู่มื้อหนึ่งในผมนี่ล่ะ
ครับ
ซื้อแล้ว สิติดต่อให้ รถผมนี่ล่ะว่าซั่น
อ่า
สิให้ขายถูกๆ
อ๋อก็เลยซื้อรถคันนี้มาบ่ปู
บ่ทันซื้อบ่มีเงินมีเงินหมื่นเดียว
อ๋อครับ
ค่ะ
สิเฮ็ดจั่งใดน้อเงินหมื่นเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ก็เลย ไปซื้อเป็นโต ไปซื้อเป็นโต ซื้อเป็นคู่น่ะ
ครับปู
ซื้ออิหยังก็หาซื้อมันหยังบุ 20,000
ครับ
เรียกเลยไปซื้อรถที่พูด
บ้าน
<laughs>
เลขวิ่งนี่ โซใส่เลย เส้นเอานั่น
<laughs>
มันเคยเส้นเขา
ครับปู
หลายๆก็ได้
อืม
ว่าสิลองเป็นคนลองกันหน้าว่า
ครับ
มันเป็นหนี้เอาเงินมาให้นี่เด้อมาให้
ครับ
ใส่ถืองวดเดียวเลย
อ่าเลยได้ซื้อรถเลยบ่ปู
เงิน 80,000 บาท
โอ
อื้ม
ครับ
งวดนั้นเงินหมื่นเดียวนั่นล่ะ
ครับอืม
ก็เลยซื้อมาแต่พุ่นล่ะเลขวิ่งก็ได้
อ่า ครับโอ้
ก็พอได้ใช้เนาะมันอยู่
ครับ ก็เลขวิ่งก็ถือว่า บ่หลายตัวเนาะปูเนาะได้งวดละตัวเท่านบ่ปูเลขวิ่งอ่ะ
ก็ได้เทื่อละตัวนั่นล่ะ
โอ้ครับ
หลายตัวจักสิเอาจั่งใดล่ะเนาะหลายตัวมันซื้อหลาย
แมนอยู่ปู มองมันก็บ่นั่นเนาะปู
มันซื้อสี่อันพู้นนี่
ครับปูแมนแมน นี่แหละมักแบบนี้ละปูตัวเดียวไปเลย
คันเราสิเอาอั่น สมมุติว่าเราสิเอา เจ็ดล่างซี้
อ่า
เราก็ต้องได้ซื้อบนล่างอยู่แล้วเราก็ต้อง หามันออกบน
ครับปู
บางครั้งสิเอาอีกเก้าล่างอีก
อืม
เมื่อสิเอาเก้าบนอีก
อืมเลือดไหล
เราก็ต้องได้ซื้อบนล่างอีกคือเก่านะ
มันก็จะหมดหลายเนาะปูเนาะ
มันเลยสิเบิดหลาย
<laughs> แมนปูนี่แหละผมมักตัวเดียวเป็นศิลปู
เอาตัวเดียวมันสิค่อยถูก
อืม
โอ้
แต่ว่ามันก็ถูกอยู่เดะล่ะบ่ค่อยพลาดจักเที่ยดอก
ครับ อ่า ครับ อ๋อ
อย่างขี้ร้ายก็ถูกบนล่ะ
ครับ วิ่งเจ็ดเนาะปูเนาะวิ่งเจ็ดสองเจ็ดครับ
อืม
97
27กับ97เอาครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่ามาตามถึงที่ครับมาตามถึงวัดด้วยครับผม
ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว ผู้แดงโอ้พูด
ครับ
เด็ก
วิ่ง7ครับบนล่างปูเน้นให้แค่2คู่เท่านั้น27 97ครับปูว่าทุนหน่อยจัดตรงๆครับกันพอมีทุนก็กลับไปน้ำนะปูเนาะ ครับเลข
บ่ไปวัดข่อยเบิ่ง บ่ไปวัดอยู่หน้าข่อย ไปบ่
วัดไหน
พูดอยู่หน้าข่อย
วัดไหน
ทางออกคนสูงไง
ปูและ27กับ97มักคู่ไหนปู
มักซองแล้ว
มัก27 โอ้
อืมมัก27
ครับปูเน้นให้ที่27เด้อครับท่านผู้ชมครับ27 72
เจ้าเคยไปจักเที่ยบ่
บ่
ดีที่เพิ่น
มันให้แม่นบ่ปู
ลางเที่ยก็แม่นอยู่แต่ว่าเพิ่นหายโลดดอก
ลังเทียกับแม่นยืนบ่ปู อืม
เพิ่นบ่เคย
อืม
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปซื้อมังก่อน
ไปสืบเบิ่งอีหยังไปฮอดไปถาม หม้องเขาขายเนี่ยก็ได้
โอ้โอ้วัง
ค่ะ แนวทางของปูแดงเนาะค่ะในงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2565เนาะค่ะงวดที่แล้วนี้เนาะค่ะ ปูเพิ่นให้เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะเพิ่นให้วิ่ง8เนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะ ก็คือวิ่ง7เนาะค่ะ7แล้วก็ปูก็จับคู่ให้มี27กับ97เนาะค่ะปูเน้นให้ที่27เด้อค่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสะดุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2565เนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ